ไม่เป็นไรกูซูมได้เว้ย
เอาไอ้เฟรมไอ้เฟรมพูดเอาไงเนี่ย อุ้ยเขาบอกอัดเสียงมาน้ำ
ไม่ต้องอัดเสียงหรอกถ่ายรูปแม่งเลย ได้ไหมครับ
ถ่ายให้มันถูกหน่อย โอ้พี่เฟรม
ต้องเหยียบออกไปต้องเหยียบออกไป อ้อเห็นภาพหมดทุกคนเลยวะ
เห็นแล้วทุกคนเนี่ย
มันมา
นี่มาทางนี้
เฮ้ยนี่ เห็นเหมือนเก่า ถือดิ อ้าวนะครับตีกันนะครับ มีสหายเฟรมผู้กล้าหาญเฝ้าอยู่ เอาละครับสหายเฟรมเดินออกจากกลุ่มนะครับพร้อมกับหยิบรถจักรยาน แล้วก็ขึ้นจักรยาน แล้วพวกเราก็ แล้วทีนี้เราก็ วิ่งครับวิ่งเอานั่นด็อก กูไม่ยอมกดเว้ย สายเฟรมปั่นไปแล้ว นั่นครับยังเห็นเหมือนเก่าครับเห็นนิดเดียวครับแต่ไกลเกินไป
ไม่เห็นไม่ไหว
นั่นไงนั่นไงเห็นตัวคนไหม
อุ้ยไม่ขยับไปยังไง
อย่า
แต่มันไม่มา
นั่นก็น้องแพรว
จ้ะ
สวัสดีเขาหน่อยน้องแพรว
สวัสดีค่ะ
พูดดัง
สวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีครับ เราจะมาถ่ายอีพวกนั้นกันครับ
ค่ะ ถ่ายด้วยค่ะถ่ายด้วยค่ะ อุ้ยถ่ายก็หลัง เดี๋ยวให้มันเห็น
ซุ่มนั่ง
เห็นไหม เห็นเต็มเลย เอามันเอาอะไรมาตั้งอ่ะ
ฮะ
เออหลังคา
หนักแล้วนี้
วิ่งกดผม
ไม่กด เอาให้ความร่วมมือเหรอวะ ที่จริงจะถ่ายลง YouTube ด้วยนี่ ไม่ได้ตั้งใจเอาไปให้ยายชมพู่เลย เอาลงกันไหม ชื่อคลิปต้องชื่อหนีเลยครับ โอ้ เข้าท่า นี่ครับคุณเฟรม สหายเฟรมผู้กล้าหาญ หาญผู้เฝ้าพวกนั้น
มาครับล่ะ เออ
สหายเฟรมผู้กล้าหาญ
ยายพาหลาไปเล่นชิงช้าเด้อ เออ เดี๋ยวไป ไปเล่นชิงช้า
เอาละครับ สหายเฟรมได้ถอยหลังแล้วก็ปั่นหน้าไป โอ้โหย โอ้โหย เฮ้ย โอ้โหย โอ้โหย เฮ้ย ไปครับ ไปครับ ไปแล้วครับ เอาครับ สหายเฟรมเบรกล้อสกิ๊กสกิ๊กนะครับ สหายเฟรม อย่ากระโดดครับ พวกเราจะอัด เอาละครับ พวกนั้นได้เลิกลากลับกันไปดึกๆ